เมื่อไม่กี่วันมานี้มีกระแสพูดถึงตัวละครในนิยายกำลังภายในอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเล่งฮู้ชง หลายคนสงสัยไหมคะว่าเขาคือใครและเกี่ยวอะไรกับการเมืองไทยหรือเปล่า มาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ จากนิยายกำลังภายในเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักรของกิมย้ง เล่งฮู้ชงคือตัวละครเอกของเรื่อง เขาเป็นเด็กกำพร้าที่งักบุ๊กคุ้ง เจ้าสำนักหัวซานเก็บมาเลี้ยงและสอนวรยุทธ์ให้ เล่งฮู้ชงคนนี้ ภายนอกเป็นคนช่างพูดช่างคุย สนุกสนานเฮฮากินดื่มเต็มที่ ชนิดที่เรียกได้ว่าสุกเมาเสานอนอาทิตย์ถอนจันลานั่นเลยค่ะแต่ในใจของเขานั้นกลับเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณธรรม และชอบช่วยเหลือผู้คน วันหนึ่งเล่งฮู้ชงได้พบกับอาจารย์ปู่ปรมาจารย์สายกระบี่แห่งสำนักหัวซาน อาจารย์ปู่ได้ถ่ายทอดสุดยอดเคล็ดวิชาก้าวกระบี่เดียวดาย พร้อมกับกำชับเล่งฮู้ชงว่า ห้ามบอกใครทั้งนั้นว่าตัวเองเป็นคนสอนวิชานี้ เมื่อกลับถึงสำนัก งักปุ๊กคุ้งเห็นลูกศิษย์มีวรยุทธ์ที่เหนือกว่า ก็รู้สึกไม่พอใจ และหาเรื่องขับไล่ออกจากสำนักเล่งฮู้ชงตอนนี้กลายเป็นคนเดียวดายกลางสายลม ไม่มีพรรคเฮ้ยไม่มีสังกัดอยู่ เขาจึงท่องเที่ยวล่องไปในยุทธจักรโดยสันโดษและค้นพบความจริงที่ว่า ทุกวันนี้ยุทธภพมีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ลุ่มหลงมัวเมาในอำนาจ ท้ายสุดเขาจึงตัดสินใจไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับยุทธภพอีกเลยกระบี่เย้ยยุทธจักรเป็นนิยายกำลังภายในที่เล่าถึงเรื่องราวการแย่งชิงความเป็นหนึ่งในยุทธภพระหว่างธรรมะอธรรม และวินยูชนจอมปลอม ซึ่งในเรื่องนี้หมายถึงงักปุ๊กคุ้ง เจ้าสำนักหัวซานอาจารย์ของเล่งฮู้ชงนั่นเอง ภายนอกทุกคนมองว่าเขาเป็นคนดี ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้ว นิสัยโกหกปิ้นปล้อนหลอกลวงทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เป็นใหญ่ มาดามขอสกัดความคิดคำนึงของงักปุ๊กคุ้งออกมาได้ว่า ถ้าเจ้าขวางทางประโยชน์ของข้าเมื่อไหร่ข้าจะจัดการเจ้า ไม่ว่าจะเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ และให้รู้ไว้ว่าข้าจะจัดการเจ้าแบบเงียบเชียบ เพราะถ้ามันมีเสียงดัง ภาพพจน์ของข้าก็จะเสียหายได้